<coughs> ครับ เฮามาเยียะกิ๋นแลงกั๋นนี่ เฮาลุงจิมนี่เปิ้นเยียะฮ้อง ซาส้มกะ ซาจิ๊น ซาจิ๊น ตำพริก ตำพริก ตำน้ำพริกลำๆ หิงน้ำพริกดำๆ แล้วก็เอาหอมเข้าใส่ เอาใส่เข้าไป จะข่า จะไคร้ถ้ามี มะแขว่นนะหนอ มันเป๋นของดี <laughs> ใส่ซาจิ๊นเนาะ โอ้ มะแขว่นเนาะ มะแขว่นมีกิ๋นเก๊าจริงๆ มะแขว่น นี่
ตัวซื้อของบ้านนั่นมานุ่ง
เออ โอ้ มาเปิ้นกิ๋นบ่เสี้ยงบ่ซ้ำ นึกว่ามีนักก็แบ่งมาหื้อ
มาซื้อของหลวงกองที่โน่นน่ะ
เพราะนั้น เอามะแขว่นใหม่ใส่ มันหอมดี มะแขว่นใหม่
ใหม่
มันหอมนะ
เออ
ใส่ละน่ะ
ฮะ
ใส่ละมะแขว่น
บ่ใส่ ใส่แล้ว
ใส่ละ เออ ใส่แล้ว ใส่แล้วก็โอเค
ผมก็จะหนาว กิ๋นข้าวกิ๋นลุงก่อนนะ
โอ้ เมาแล้วนี่
ข้าวกิ๋นลุงก่อน มันหนมบ่ได้กิ๋นเหล้าเลย
ยังเมินเตี้ย
หมูมันจะได้
บ้างเนาะ ออกพรรษากำลังปะกั๋นนี่กั๋นเนาะ
อันก็
โอ้ เนาะ ลุงจิมกิ๋นเมื่อก่อนออกพรรษาแล้วก็
เออ
วันออกพรรษาว่าอย่างนี้
ว่านี่
คือว่าสลากวันลิ้นจิกะ ว่าผาหมอก
สลากหมอก
โอ้ กิ๋นนะ ก่อนออกพรรษา
ก่อนเนาะ กิ๋นก่อน
วัดบ้านลิ้นมันจะออกพรรษาพอดีนะ
เออ
เปิ้นต๋อนนั้นเปิ้นเอาบ่ได้เตี้ย เอา
เอาข้าวหมอกนะ
เฮาตั้งสัจจะไว้จะนั้น เฮาก็บ่กิ๋นเนาะ มันบ่ครบ แต่ลุงบ่ได้หยัง
เออ
บ่เป๋นหยัง
เวลา
เปิ้น อันนั้นปฏิญาณตนก็ไป ร.5 ไว้ ว่าจะบ่กิ๋นเหล้าช่วงเข้าพรรษา แต่ว่าถ้ามีโรคภัยนั่นน่ะบ่เป๋นหยังนะ
เออ
อย่างเดียวโควิดนั่น เฮากิ๋นเปื้อมันต้านโควิดเนาะ
เออ
กิ๋นเหล้าเปื้อต้านโรคโควิด เฮาก็กิ๋นอยู่ โควิดบอมมันมาจู้กั๋นฉีดยา โอ้โห เจ็บหัวเข่า เจ็บแข้ง เจ็บขา ย้อนยาตั๋วนี้แหละ เจ็บแต๊น่ะ ใผก็จ่มเหมือนกั๋นหมดเดียว โอ้ย ย้อนใจ๊ยานี่แหละ มาเอาเหล้ามาเพิ่มดีกว่า
ดีกว่าจะดีอะ
เดี๋ยวก่อนเถอะ ไปเอาเหล้าน่ะ
ขาดหลายแป้งแล้วนี่
ครับ
เขามาหามันผูกก็มี
ดอกทำบุญ
ถ้าจะนับ ถ้าจะนับมาได้
บ่ได้อีก บ่นับไปบุญนี่เก็บเงินไว้จั่งใด โอ้ เพิ่นคำบ่นับจั่งใด กรรมการก็มี
กรรมการนะ อดุลนะ จด
บ่นับเงิน เอาไปเงินไปเก็บไว้ไส เงินป้ามันต้องนับ
จดตั๋วเองไว้เด้อ ต๋อนเฮาฮ้อน แต่ต๋อนอันนี้เนี่ย เฮาฮู้ก่า ต๋อนเงินออกปู๊น เฮาบ่ฮู้ เข้าใจ๋ก่อ ต๋อนเงินออกไปปู๊น เฮาบ่ฮู้
โอ้ บ่ฮู้บ่ได้อะ
เออ มันบ่แจ้งแล้ว
บ่ฮู้ก็ถือว่าโกงอะ
เออ มันก็โกงก่ะ
โกงก็บาป เป็นเปรตห้อยอยู่ต้นโพธิ์น่ะ อ้าปากแลบเลียลิ้นลากลาก
นี่ครับ <coughs> ข่าจิ๊น ข่าจิ๊นเมืองเหนือเนี่ย เขาจะเยียะจะนี่นะครับ ต๋ำพริกดำ น้ำพริกดำๆ ใส่มะแขว่นเนี่ยเนาะ มะแขว่นแทนนะ <laughs> เออ แล้วเขาเอาเคี่ยงในมันไปลวก ไปต้ม คันอันมันเหนียว คนเคี้ยวบ่มีครบจะได้ ครับ ผมถ่ายผ่อครับนี่ กุ๊ก
เออ
กุ๊กเปิ้นทำกับข้าวนี่สุดยอด นี่เลยนะ กุ๊กมือหนึ่ง ทำอาหารชาติจีนนี่ยังมัก ยังชอบ
สุดยอดเลย
จิ๊นเนื้อสดๆ แต่ยังบ่ได้ใส่เลือดเลยนะครับ เดี๋ยวเฮาก็รอทำต่อไปต๋ามขั้นตอนเนาะ เฮาใส่น้ำเพี้ย ใส่ลาบ เอ้ย ใส่เลือด แล้วก็คน แล้วกำนั้นเฮาก็หีบ <laughs> ครับ ผ่อก๋านทำกับข้าว ฝีมือกุ๊ก เชฟ เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้นี้ก่อนเด้อครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมเจียม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย